ครับ ขณะนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้ว จะกลับบ้านแล้ว มาดูปลารวงนะครับ วันนี้ก็กินกระจุยกระจายครับ มากับน้องเท่สองคน เบ็ดสองคัน ไปดูกันครับ ปลารวมครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง Jantakob ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาทำเหยื่อหมัก ไปตกปลาพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เช้าก็จะหมักไว้ ขณะนี้เป็นเวลา 5 ทุ่มเพิ่งเลิกงานนะครับ ก็จะหมักไว้ 7 โมงไปตก มีรำละเอียด 2 กิโล หัวอาหารปลากินพืช ไฮเกรด 9951 แล้วก็ขนมปัง 1 กิโล กะทิ ก็ผสมส่วนผสมทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน ขนมปัง 1 กิโล หัวอาหารปลา ใส่หมดเลยครับ กะทิ แล้วก็ใส่น้ำหมักกล้วยขนุน 3 ทัพพี หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ พรุ่งนี้เจอกันที่หมายครับ ครับสำหรับหมายวันนี้ก็จะเป็นบ่อตกปลาแพรกษาซอย 10นะครับ เป็นบ่อตกปลาเฮียโอ ก็จะมีเนื้อที่เกือบ 100 ไร่ครับ ดูบรรยากาศครับ รอบๆบ่อ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 เดือนพฤศจิกายน ปี 68 นะครับ ซึ่งเป็นฤดูที่จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับ ตอนเย็นก็จะหนาวๆ ตอนเช้าก็หนาว ก็จะมีฝนตกบ้างเมื่อคืน เป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็จะเป็นอุปสรรคในการตกปลานะครับ ส่วนมากแล้วช่วงเปลี่ยนฤดูปลาจะไม่ค่อยกินเหยื่อ ครับอันนี้เหยื่อที่เราหมักไว้นะครับ หมักไว้เมื่อคืน วันนี้ก็จะเป็นการใช้งานของตะกร้อวิ่งนะครับ ก็วิ่งซิ่งยาวครับ ซิ่งเม็ดหนึ่งเลยนะครับ นะถึงปลายคันเบ็ดอ่ะ ไปดูกันครับว่าวันนี้จะมีตัวไหม ด้วยเหยื่อหมักกล้วยขนุน นี่นะครับ ก็จะใช้เบ็ด2ตัว เกี่ยวเม็ดโฟม2ตัวเลย ก็จะโยนไปใกล้ๆนะครับ เช็คก่อน เช็คปลาก่อน
แต้มแรกครับผม มัน
ลุก โอ้ยเบ็ดมันเล็กไปว่ะ
มีผาวะแต่ก็
ถุงมือเด้ ครับวันนี้เรามา2คนนะครับ มากับน้องเท่นะครับ ก็ได้ปลาคนละตัวแล้วครับ โอ้สวยสวยสวย ตัวที่2ครับ
แต้ม2ครับ
บ่ ลอง เฮ้ย โดด สวบเลย สวบเลย ปลาจีน ปลาจีน
โอ้ หลุดพอดี เก็บมันบ่ได้
ปลาจีนครับ ปลาจีน
เอาใส่ไปก่อนเลยนะ
เกือบบ่ได้ป่ะ
เดี๋ยวแล้วแรงเลย มันไปนี่ มันจะเข้ามาตรงยุมันบ่ได้มันก็พอได้ตอบตักมืออยู่ ไม่อยู่ก็นั่ง ปลาจีนอีก กลางขั้นน้ำตก ปลาจีน
เหยื่อเราชอบปลาจีน
ไหนผมมานี่ตัวนี้ไม่ได้เลยเนี่ย
ปลาจีนตัวที่สองครับ ตัวนี้เราก็จะปล่อยนะครับ เราไม่เอา
โอ้ยจะตายตอนนี้ โอ้ โอ้มีหอกกันเลย
หรือจีนเนาะ
โอ้มีสวิงนี่แต่ตัวนี้วะ
จีน หลุด เป็นปลาจีนครับเลยให้มันหลุดไปเพราะว่าไม่เอาจะเอาปลานิล สายสวยครับ สายเกือบโล เดี๋ยวจะเปลี่ยนคันเบ็ดใหม่นะครับ เนื่องจากมันยาวเกะกะ
โอ้ตะกบตัวใหญ่รุดวะ ตัวเป็นโลเลยบางอย่างเนี่ย นี่เลยตัวน้อย
สอง
เออ โอ้ยบักปากแหว่งเลย ตัวเป็นโลรุดเลยบางอย่างเนี่ย ตัวก็หมาแล้ว
ครับก็เปลี่ยนคันเบ็ดใหม่มาแล้วนะครับ เป็นคันเล็กครับ คล่องตัว ก็ยังใช้เม็ดโฟมเหมือนเดิมนะครับ ตะเพียนเข้าครับ
ไซโบมาอีกแล้ว โอ้โบโบครับโบโบ
ตัวที่เท่าไหร่ละ ตัวที่เท่าไหร่
สวย
ตะเพียนครับไซส์สวย ครับขณะนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ขณะนี้เป็นเวลา 4 โมงแล้ว จะกลับบ้านแล้วมาดูปลารวมกันครับ วันนี้ก็กินกระจุยกระจายครับ มากับน้องเท่2 คนเบ็ด2 คัน ไปดูกันครับ
ถึงไหมพี่ว่า
ปลารวมครับ
ครบไหม
โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ